สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับ FLUKE Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปสถานที่หนึ่งนะครับในหมู่บ้านที่มีการพูดถึงนะ ยังไงล่ะแบบเป็นศาลหรือที่ยังไงอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทับอยู่ตรงนั้นอ่ะเขาเรียกว่าศาลตาลำพุอะไรสักอย่างเนี่ยซึ่งผมก็ไม่ค่อยรู้ประวัติเหมือนกันนะฮะชาวบ้านเล่าว่า จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดึกๆดื่นๆน่ะชาวบ้านคนที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณเนี่ยเขาก็จะเห็นเป็นเหมือนคนโบราณหรืออะไรสักอย่างเนี่ยอยู่ในบริเวณดังกล่าว คนรูปร่างใหญ่ เดี๋ยวรายละเอียดผมไม่ค่อยรู้แน่ชัดนะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์คุณลุงกันนะครับว่า ที่มาที่ไปของศาลแห่งเนี้ย มันเป็นยังไงนะ ว่าขึ้นชื่อของความศักดิ์สิทธิ์ของตาลำพุ นะครับ เป็นเหมือน สถานที่ที่เจ้าที่เจ้าทางเขาอยู่อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ เมื่อชาวบ้านมาบนมาขอ อะไรก็แล้วแต่ก็จะได้ตามสมความปรารถนาที่ชาวบ้านขอนะครับ เดี๋ยวจะไปถามลุงหาวกันนะฮะ ข้อมูลยังไงนะครับเดี๋ยวคุณลุงหาวก็กำลังรดน้ำผักรดน้ำต้นไม้นะครับ เดี๋ยวจะให้ชมบริเวณที่ลุงหาวปลูกผักนะฮะนี่ก็จะเป็นสวนของลุงหาวครับปลูกดาวเรืองโอ้ไม่ใช่ทานตะวันนะกำลังบานสะพรั่งแล้วก็ ผักนานาชนิดนะ นี่ครับนี่ลุงหาวครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้นะครับ บ้านเสนโบราณนะอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์เนี่ยก็จะมีดอกทานตะวันนะสวยๆให้ คุณผู้ชมได้มาถ่ายรูปกัน ตอนนี้ก็กำลังบานสะพรั่งอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ไหมประมาณ
ถ้าวันที่19ก็เปิดเนี่ย คุณอันนี้เบิกนี้ก็เลยมอบ
นะลุงว่าวันที่19ก็น่าจะบานสะพรั่งเดี๋ยวประเด็นหลักคือเราจะมาถามประวัติตาลำพุสักหน่อยคุณตาก็รดน้ำไปผมจะถามสักหน่อยมันเป็นมายังไงนี่
น่าจะบาน ตาเราปุ๊กอะไรลุงก็เกิดมาไม่ทันมันเป็นสมัยแต่ก่อนนะมันเหมือนมันเหมือนอันนี้นะมันเหมือนของที่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เหมือนอย่าง พวกพี่ปอบพี่อะไรอย่างนี้แหละ
อืมครับ
แต่แกไปอยู่แต่เรื่องการอะไรของนี้ก็มีของจริงมันมีอันนั้นมันอยู่ปนด้วยนะสิ่งสารสัตว์อะไรนะ
อ๋อ
ตรงนี้นะแถวตรงนี้มันมีถิ่นของบ้านตาลำปุ๊กนะ
อ๋อ ตาลำพุแล้วความศักดิ์สิทธิ์ของแกนี่มีอะไรยังไงบ้างเนี่ย
ความศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ลุงก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละแต่นับถือมาเนี่ยความศักดิ์สิทธิ์นี่บอกไม่ได้เลยอ่ะลูกอ่ะ
อืมมันแรงเนาะตานี่แรงแรงมาก
สมัยแต่ก่อนเนี่ยมันมีม้าวิ่งวิ่งวิ่งไปก็หายแต่บางคืนก็เจอหมาตัวดำ
หมาตัวดำ
หมาตัวดำตัวใหญ่วิ่งตามถนนนี่แหละวิ่งวิ่งวิ่งไปมันก็หาย
ตาเห็นเองบ่มีคนเขาเห็น
ลูกพ่อนะพ่อของลุงนะ
อ๋อ
ตาฮูนแกเห็นนะคนรุ่นโน้นนะรุ่นพ่อของลุงเนี่ยเคยเห็น
วิ่งตามถนนอย่างนี้
ถนนนี้ถนนแต่ก่อนมันยังไม่มีลูกรังหรืออะไรดินเนี่ยถนนดินธรรมดาเนี่ย
เป็นม้าใหญ่
เป็นไม้ใหญ่
อ๋อครับ
วิ่งวิ่งไปมันก็หาย
แล้วนอกจากม้าจากอะไรงี้มีอะไรที่มันลี้ลับอีกไหมครับเคยเห็น
หมากับม้าที่วิ่งนะที่วิ่ง
ม้ากับม้า
ม้ากับม้าน่ะแต่ก่อนศาลเจ้าของตาลปุ๊กอยู่ตรงนู้นต้นนี่ต้นนี้นะต้นลูกว่านน่ะต้นลูกว่านน่ะ
ไหนสะ ลูกว่านู่นบ่อ๋อต้นใหญ่ๆไกลๆนั่นนะ
นี่ตัวนี้ตัวนี้เนี่ยนี่ต้นใหญ่พุ่มๆนี่
อ๋อครับเป็นศาลแต่ก่อนอยู่ตรงนู้น
ศาล
แล้วศาลทุกวันนี้หายไปไหน
โอ้ ลุงอันเชิญมาอยู่ที่นี่นะ
อ๋อเชิญมาอยู่นี่แล้ว
อันเชิญนี่มาอยู่นี่
อ๋อ
ตรงนี้นะ ในก่อนที่ลูกปลูกบ้านนี่นะ
อ๋อแล้วเคยมีคนมาขอโชคขอลาภขออะไรจากศาลนี้ไหมหรืออะไร
ไม่มีหรอก
ไม่มีเลย
ไม่มี
เดี๋ยวผมจะเดินไปดูตรงต้นนั้นสักหน่อยนะว่า
นู่นรุ่นนั้นมันจะมีเสาหลักอยู่น่ะ
มีเสาตรงนั้นอยู่
ดูเสาอยู่ตรงนั้นแหละ
อ๋อเดี๋ยวผมไปดูหน่อยแล้วกันครับ พูดแล้วก็ขน
เสาที่ลุงทำอยู่นั่นเลย
ครับพูดแล้วก็ขนลุกเลยนะครับสำหรับสิ่งลี้ลับ โบราณนะฮะตาลำปุ๊นะฮะ ที่คุณลุงหาวนะฮะบอกว่าเมื่อก่อนเนาะพ่อของลุงเนี่ยก็จะเห็นเป็นม้าเป็นหมาตัวใหญ่ๆวิ่ง ก็เป็นเรื่องลี้ลับที่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ นี่คือเมื่อก่อนจะมีศาลของท่านตั้งอยู่ตรงนี้ฮะเป็นศาลของตาลำปุ๊นะฮะก็จะมีเสา อยู่นะตอนนี้ก็ ย้ายนะย้ายศาลไปอัญเชิญอยู่ทางนู้นนะฮะ นี่ครับอันนี้ก็เป็นเสาหลักของแกเมื่อก่อน ความศักดิ์สิทธิ์ ก่อนหน้านี้นะฮะมีคุณป้าของผมมั้งแกมาขอมาบน เกี่ยวกับเรื่องโชคเรื่องลาภแล้วเหมือนแก ได้ดังสมปรารถนาก็เลยผมก็เลยเฮ้ยมันน่าสนใจอ่ะท่านน่าสนใจดีก็เลยมาถ่ายทำถามประวัติคุณตาสักหน่อย นี่ก็จะเป็นเสาหลักนะของคุณตาตรงนี้ตาลำปุ๊ นะครับ เนี่ย นะครับ ก็จะมีจอมปลวกตรงนี้เนาะ นะครับ เสาของตาลำปุ๊เป็นเสาโบราณนะเสาตั้งแต่ที่คุณตาบอกว่าตั้งแต่ก่อตั้งมีศาลใหม่ๆก็อยู่ตรงนี้ นะครับ เป็นต้นลูกว่านะ ต้นใหญ่นะครับ ให้ผมเห็นผึ้งด้วยเดี๋ยว มีผึ้งนะข้างบน คุณผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ครับผึ้งเป็นรังผึ้งใหญ่ นะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านอยู่ตรงนี้หรือเปล่า นะครับกับศาลก็ทุกวันนี้ถามว่ายังมีอยู่ไหมสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านว่านะพวกม้าหมาตัวใหญ่ๆผมก็ไม่เคยเห็นนะชาวบ้านแถวนี้เขาก็ล่ำลือว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนเขาจะเห็นบ่อยนะครับเป็นถนนเนี่ย ถนนเส้นลาดยางเนี่ยเมื่อก่อนจะเป็น ดิน นะไม่มีลาดยางก็ คุณตาคนโบราณอ่ะจะเห็นบ่อยเลยพวกหมาตัวใหญ่ม้าอะไรเงี้ยก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะชาวบ้านแถวนี้ท่านเขาเชื่ออย่างนั้นนะ สำหรับ ตาลำพุนะมาขอโชคขอลาภนะขอพรจากท่านก็จะสมปรารถนาตามๆกันเดี๋ยวเราไปขอขมาท่านหน่อยไปกราบไหว้ท่านหน่อยฮะนี่ครับเป็นศาลที่ตอนนี้ตาลำพุก็ อยู่ที่ศาลแห่งนี้นะฮะ นี่ครับศาลเพียงตา ครับลูกหลานก็ไม่ได้มาลบหลู่นะครับสาธุสาธุครับลูกหลานก็ไม่ได้มาลบหลู่เนาะอยากรู้ความเป็นมาของท่านเฉยๆนะครับลูกหลานก็เคารพและนับถือท่านอะไรครับ เดี๋ยวไว้ มีโอกาสนะครับผมจะมาขอโชคขอลาภกับท่านแล้วกันนะครับวันนี้แค่มาสืบประวัติของท่านเล็กๆน้อยๆนะเกี่ยวกับ ความเป็นมาแล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์ ของท่านนะฮะ ที่ถือว่าแรงพอสมควรนะครับศาลเพียงตาตรงนี้ โอเคครับตรงนี้ครับคุณผม
แล้วตรงนี้มีอะไรมีอะไรเขาก็บอก
ได้พบ คุณน้าคนหนึ่งนะ
แล้วคืนนี้อันนี้
นี่ครับ <laughs> เดี๋ยวเขาจะมาถามสัมภาษณ์ข้อมูลนะเกี่ยวกับ คุณตาลำพุ อีกสักนิดสักหน่อยนะฮะเสริมข้อมูลกันนะฮะ พอดีไปเจอแกเดินอยู่ข้างทางก็เลยไปดึงแกมานะครับถามแกสักหน่อย นะสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมผมก็ไม่รู้แน่ชัด ไหนเป็นไงเล่าให้ฟังหน่อยตรงนี้เมื่อก่อน
ก่อนก็เป็นศาลตายายตรงนี้แหละ ศาลตายายลำปุ๊กเพราะว่าตรงนี้มันเป็นหลุมเป็นหลุมลึก น้ำมาจากทางนู้นมามันก็มานี่รวมกันอยู่ตรงนี้แหละ
อืม
รวมกันมันลึกมากเลยนี่ตรงนี้ก็ลึก ตรงนี้ก็ลึกหมด ลึกหมด เลยน้ำมาเขาเลยเรียกตาลำปุ๊ก ตาลำปุ๊ก
เป็นแอ่งน้ำตรงนี้
แอ่งน้ำมันเป็นแอ่งน้ำใหญ่
อ๋อ
ตรงนี้แหละ เป็นสระเหมือนสระน้ำอ่ะ
อ่า
เป็นอะไรอย่างนี้
สระน้ำ
อันนี้ก็ มันเป็นเหมือนแอ่งอ่ะเหมือนแอ่งน้ำอ่ะ น้ำมันชอบมามันมาจากตรงนู้นมันก็รวมกันอยู่ตรงนี้หมดเลยตรงนี้ก็ลึกหมดนี่ แต่นี่
มันเหมือนเป็นคลองนี่เลย
ลึกหมด มันเป็นคลองมันไม่ใช่คลองคือมันเป็นเองเลยโดยที่ไม่ได้ขุดนะมันเป็นเองนะแถวนี้แต่เดี๋ยวนี้เขาถมกันหมดแล้ว
อ๋อ
นี่มันถมหมดแล้ว
อืม
ก่อนมันคือว่าไอ้ถนนเนี่ยถนนสายนี่มันเป็น เหมือนไม่ใช่ลูกรังมันเป็นดินนะถนนดินไม่ใช่ลูกรัง
อืมครับ
มันเป็นดินธรรมดา แต่เขาเรียกทางหลวงเขาเรียกทางหลวงเหมือนกัน คือมากกว่าศาสตร์นะ มันเป็นดินนะมันใช่กรวดนะไม่ใช่ ถนนลูกรังนะ
ถนนดิน ดินนี้เลย
มันเป็นดินอย่างนี้ไม่ได้เป็นลูกรังนะตรงนี้มันเป็นสนามตรงโรงเรียนนะตรงนี้มันเป็นโรงเรียนมันจะมีทางเข้าออกตรงนี้ เข้าออกตรงนี้ เข้าออก กอไผ่ตรงนี้ตรงบ้านเขาที่เขาสร้างตรงนี้
มีกอไผ่ตรงนี้กอไผ่ใหญ่
มีกอไผ่ใหญ่
อืม
ทีนี้มันเหมือนแบบครึ้มๆเนี่ยแต่เวลาคนเดินผ่านไปมันเงียบไงตรงนี้
อืม
ดึกดื่นหรืออะไรเขาจะมีเห็น อะไรนะ เห็นพวกเหมือนผีสางนางไม้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คนที่เดินผ่านเนี้ยบางทีเขาก็เห็นงูใหญ่ เห็นงูใหญ่บางที เขาก็เห็นเป็นหมาน่ะหมาแต่มันใหญ่เหมือน อะไรนะ
มันช้างงี้เลย
ไม่ใช่มันเหมือน หมาแต่มันตัวใหญ่เท่าม้า
หมาตัวใหญ่เท่าม้า
อืม หมาน่ะ หมาดำอ่ะ
เออ
ตัวใหญ่เท่าม้า มันจะนี่บางทีมันคาบ อะไรนะ คาบจานอาจารย์เล็กๆเนี่ยมันพอมันวิ่งวิ่งวิ่งไปมันเริ่มใหญ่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 เท่ากระด้งอย่างเงี้ย
จานใหญ่หมามันคาบจาน
เออใช่ เออม้าก็ใหญ่ไอ้กระด้งนั้นก็ใหญ่ใหญ่ไอ้
มันคาบจานจากจานเล็กๆวิ่งวิ่งไปแล้ว
วิ่งไปมันจะใหญ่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 ขึ้นอย่างเงี้ย
อ๋อนี่เป็นเรื่องลี้ลับ
คือคนแก่เขาเล่ามา
อ๋อ
เขาเล่า
แล้วนอกจากเรื่องนี้แล้วมีอะไรอีกไหมที่แบบมันลึกลับ
มันลึกลับมีแต่พวกงูพวกอะไรนั่นแหละที่เขาเห็นกันงูตัวใหญ่ๆแต่เขามีอะไรอะไรเขาจะมาเส้นกันตรงนี้แหละเส้นให้ตายายตรงนี้
อ๋อ อ๋อ อืม
อันนี้ก็คุ้มครองหมู่บ้านเราเนี่ย
อืม ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ขลังมากเนาะตรงนี้ครับอันนี้เป็นหลักอะไรตรงนี้เนี่ย
นี่แหละหลัก นี่ตานั่นแหละ
หลักตาลำพุเมื่อก่อน
ฮะ
หลักศาลของแกเมื่อก่อน
สาร
อ๋อ
ยัง ให้เขาสัมภาษณ์ น่าจะหาว่าทองสัมภาษณ์ไล่ทำหน้า จบยัง
แล้วความศักดิ์สิทธิ์ของแกเนี่ยเวลาเราแกให้โชคให้ลาภอะไรยังไงบ้าง
เขาให้โชคให้ลาภคือว่าเวลาเราไม่สบายอะไรเนี่ยก็บอกแกให้ตาช่วยดูแลลูกหลานอะไรด้วยนี้
<laughs>
ด้วยดูแลลูกหลานด้วยนี้
เออ เออครับ
ถ้าแกก็ดี พอเรามีอะไรที่จะขออะไรอยากได้อะไรมาขอแกแกก็ให้อย่างเงี้ย
อื
ให้ว่าอยากทำงานอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้ก็ได้อย่างเงี้ย
ม
ขอให้ได้นะตาอะไรอย่างเงี้ยแกก็ให้ลูกหลานให้ตลอด
อืม แกก็ให้เราตลอด อ๋อ นี่ก็คือ ประวัติคร่าวๆนะของตาลำปุหรือตาลำปุ
ปุ๊
ลำพุ
ปุ๊ปุ๊
ลำปุ
ปุ๊
ตาลำปุ
ปุ๊ปุ๊ปุ๊
ลำปุก
ปุ๊ปุ๊
ลำปุกเนาะ
ปุ๊
นะครับ
ปุ๊
ที่มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีมนต์ขลังของหมู่บ้านแห่งนี้นะครับคนโบราณเชื่อกันว่า มีเขาเรียกว่า เทวดาหรือ
ตายายประจำหมู่บ้าน
เราตายายประจำหมู่บ้านเงี้ย แต่ทุกวันนี้ไม่มีคนเห็นแล้วเนาะ
ทุกวันนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
แต่แกก็ยังครองความศักดิ์สิทธิ์อยู่
อืม
แต่เหลือแต่เสาหลักเสาที่แกนี่นั่น
อืม
ก็
แต่เห็น ลุงฮาวแกบอกว่านู่นแกย้ายอัญเชิญไปอยู่ที่นู่นแล้วนะ
เลือกแกเชิญไปที่นู่นเลย
อ๋อ
ย้ายไปที่ศาลตรงนั้น
อ๋อ
ได้บ้านใหม่อยู่แล้ว
ได้บ้านใหม่อยู่แล้วเนาะเอ้ถ้าดึกดึกดื่นดื่นเรามาคนเดียวก็ไม่แน่เนาะ
ไม่แน่
ไม่แน่อาจจะเห็น
แล้วแต่คนเห็น
แล้วแต่คนเห็นด้วยเนาะ แต่ทุกวันนี้ก็ไม่มีแล้ว
เราก็ไม่รู้เพราะความศักดิ์สิทธิ์มันยัง
เรื่องพวกนี้เรามองไม่เห็นอยู่แล้วเนาะแล้วแต่คนมีเซนส์นะ
มองไม่เห็นเพราะเราไม่รู้
นี่ก็เป็น อีกหนึ่งปากเสียงนะครับถึงความศักดิ์สิทธิ์ของตาลำปุ๊ก เนาะ ตาลำปุ๊กนะฮะ ที่ เลื่องลือนะในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับที่นี่ครับต้น ลูกหว้า ต้นนั้นนะครับ ก็เป็นตำนานนะครับของตาลำพุนะครับที่ อยู่คู่บ้านหมู่บ้านผมนะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ มีมากว่า100 ปีนะครับที่ชาวบ้านแถวนี้ยังนับถืออยู่ถึงแม้ว่า มันจะเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลาแล้วนะครับสำหรับศาลแต่ก็ยังทิ้งร่องรอยนะครับให้เราได้เห็น สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ FLUKE Channel ด้วยนะครับ ตอนนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับผม